ผมชื่อเอิญนะครับสรรเสริญจรุพัฒน์ เป็นเจ้าของธุรกิจอาหารเสริมเวย์โปรตีนยี่ห้อ zhero นะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์วีด้วย แล้วก็เป็นหนึ่งในคนเขียนหนังสือ The Self-Made ทำงานกราฟิกอยู่ จี ดี เอช อยู่แกรมมี่ ทำภาพยนตร์ทำหนังทำ เอ็ม วี ทำรายการโทรทัศน์ทำละคร อยู่ฝ่ายกราฟิกอยู่เบื้องหลังตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็คืองานเน้นทำ media แหละ ทำ ซี จี หนังอะว่าง่ายๆ ลัดดาแลนด์ เอ ที เอ็ม เถ้าแก่น้อยพวกนี้ผ่านมือผมมาหมด
อ๋อ
บอกเลยว่างานหนักมาก <laughs> ไม่คือสงกรานต์ไม่ได้หยุดปีใหม่ไม่ได้กลับบ้านอะเอาว่าง่ายๆ อืม
อ๋อ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าตรงนั้นมันกลายเป็นข้อดีตรงที่ว่า มันปลูกฝังให้เราอึดเราขยัน ซึ่งการการมาทำธุรกิจเองจริงๆอ่ะมันไม่มีวันหยุดมันไม่มีวันพักหรอกเพราะว่ามันไม่มีเวลาเข้างานเลิกงานด้วย เราก็ได้ skill จากตรงนั้นมาก็ทุ่มเทให้กับธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มที่ ซึ่งก็โอเคมันมีแง่ดีนะครับ
คืออะไร
โหเรื่องอยากทำธุรกิจเหรอตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบมัธยมแล้วอ่ะคือตอนนั้นน่ะพอเรียนจบมัธยมปุ๊บผมรับจ็อบแปลซับภาพยนตร์แปลซับละครละครญี่ปุ่นอย่างเงี้ย คือไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นหรอกแต่ละครญี่ปุ่นมันมีซับอังกฤษ ก็มาแปลทีละประโยคทีละประโยคแล้วก็ส่งให้เขารับเป็น job รับเป็น job หรือไม่ก็ออกแบบ งาน artwork ออกแบบหน้ากล่อง ดี วี ดี ออกแบบ หน้าเมนู ดี วี ดี อะไรเงี้ยรับเป็น job ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันได้เงินว่ะยิ่งเราขยันเรายิ่งได้เงินยิ่งเราขยันยิ่งได้เงินคือตรงนั้นน่ะมันยังไม่ได้เชิงเป็นธุรกิจหรอกมันมันเป็นฟรีแลนซ์มากกว่าแต่ว่า ความรู้สึกที่ว่าเออ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเนี่ยมันคล้ายๆกับการทำธุรกิจก็เลย นับจากวันนั้นก็เลยแบบ เหมือน mindset เริ่มเปลี่ยนอะ ตั้งใจว่า จะ สักวันหนึ่งจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเออแต่ยังไม่ได้คิดถึงขั้นว่าเอ้ยจะมีบริษัทจะมีพนักงานนะอะไรอย่างนี้แค่คิดว่าเออ จะทำงานประจำไปสักระยะหนึ่งอะไม่นานไม่กี่ปีแล้วก็จะออกมาทำธุรกิจหรือทำอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่ง มากกว่าคืออยาก อยากทุ่มเทอะไรให้กับตัวเองอะให้กับสิ่งที่ตัวเองปั้นมา
อืม
แล้วก็อยากได้เงินตามความขยันอะซึ่งงานประจำมันไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นเออเราเราขยันเงินเดือนก็เท่าเดิม อืม
อืม
ส่วนใหญ่งานสาย production สาย post production เนี่ยมันไม่มี โอ ที ด้วยครับคือขยันไปก็เงินเดือนเท่าเดิมผมก็เลยไม่ค่อยโอเคกับตรงนั้น
อืม
ก็เรียกได้ว่าตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ทำงานประจำเพื่อเก็บประสบการณ์เพื่อเก็บ connection ซะมากกว่านะครับ เอ่อมันเป็นไลฟ์สไตล์ผมแล้วกันคือผมชอบออกกำลังกายชอบเข้าฟิตเนสเนี่ยมาประมาณถ้านับถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีละคือตอนนั้นอ้วนด้วย อ้วนกว่านี้แล้วก็ไปออกกำลังกายแล้วแบบงูปลาปลามั่วๆเลยเออเดี๋ยวแม่งสนุกดีว่ะแล้วหลังจากนั้นก็ศึกษามากขึ้นพอมาทำงานปุ๊บมีเวลาหลังเลิกงานเข้าฟิตเนสเข้าฟิตเนสเข้าฟิตเนสเล่นจริงจังเลยแล้วก็สะสะสมความรู้มาเรื่อยๆแล้วก็มองเห็นโอกาสด้วยว่า ตลาด category เนี้ยคู่แข่งมันยังไม่เยอะ เห็นผมเข้าฟิตเนสประจำผมเห็นว่ากลุ่ม range มันกว้างขึ้น กลุ่มคนที่เข้าฟิตเนสเนี่ย เมื่อก่อนมันมีแค่มนุษย์เงินเดือน หลักๆ หลักๆ คือเกย์ซะเยอะด้วยอะเมื่อก่อน mindset คนเข้าฟิตเนสจะแบบเฮ้ยเป็นเกย์อะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ยคนแก่เข้ามากขึ้น เด็กเข้ามากขึ้น เด็กแบบว่า มัธยมอะ มัธยมตั้งแต่มปลายลงไปถึงมต้นเลยที่ผมเห็นนะ แล้วก็คนแก่มากขึ้นก็คือตั้งแต่แบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็เข้าที่เห็น range มันกว้างขึ้น ตลาดนี้มันก็เลยน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ mass ขึ้นเรื่อยๆ ดีกว่า ก็เลยเออถ้าเราเข้ามาในตลาดมาจับจองพื้นที่ได้ก่อน เป็นแบรนด์แรก ๆ ของคนไทยอะไรเงี้ยก็น่าสนใจน่าจะเติบโตไปพร้อมกับตลาดที่กำลัง mass ขึ้นได้ อันดับแรกหาหุ้นส่วนก่อน คือจริง ๆ เรื่อง product เนี่ยมันมีอยู่ในหัวอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นข้อมูลเราเยอะมาก ด้วยความที่เป็นคน เหมือนกับกลุ่มเป้าหมายอ่ะก็จะเข้าใจลูกค้า ลูกค้าต้องการอะไรเออสินค้ามันราคาประมาณเท่าไหร่ เราจะเล่นจุดเด่นจุดแข็งประมาณไหน มันมันแทบไม่ต้อง research เลย เพราะทุกอย่างมันถูก research มาเรื่อยๆ ตลอดช่วงเวลาที่ผมออกกำลังกายอ่ะหลายปีห้าหกปีอ่ะ อืมแล้วก็ทีนี้อันดับแรกเลยคือ หาหุ้นส่วนก่อนเลย ใครจะจอยกันบ้าง ใครพร้อมจะพร้อมจะลำบากพร้อมจะเหนื่อยมาด้วยกันมา ไม่ได้ประกาศหาผมหาตามเพื่อนเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คัดมั่วๆวิธีการคัดหุ้นส่วนผมคืออย่างแรกเลย หนึ่ง ต้องมีตังค์ <laughs> ผมไม่เอาหุ้นลมเด็ดขาด ไม่เอาหุ้นลมเพราะว่า ถ้าหุ้นลมที่ไม่ได้ลงตังค์อะความทุ่มเทมันต่างกัน คือความเสี่ยงมันไม่เท่ากัน พอเขาเสี่ยงน้อยกว่าเขาก็จะไม่ทุ่มเทละ ผมก็เลย หาคนที่แบบถามก่อนเลยว่ามีตังค์ลงไหม ถ้ามีตังค์ลงข้อแรกผ่านจบ ข้อที่สองพยายามหา หุ้นส่วนที่บ้านมีพื้นฐานทำธุรกิจ ทำบริษัททำโรงงานอะไรเงี้ย คือเขาจะโตมากับครอบครัวที่เป็นนักธุรกิจมันมัน mindset มันจะดี มันจะเข้าใจเพื่อนที่ติดต่อไปสองคนแรกเอาหมดเลย เอาเลย say yes กับผมเลย ก็ จบผมไม่ได้หาเพิ่มเลยอะ <laughs> มันง่ายมากอะคือคัดไว้แล้วในหัวว่าไอไอเนี่ย เบอร์หนึ่งไอ้นี่เบอร์สองไอ้นี่เบอร์สามเบอร์สี่ก็ไล่ถาม แล้วปรากฏว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเอาด้วยก็จบเลย ถ้าเราคัดเอาคนใกล้ตัวหรือเอาคนสนิทมาเป็นหุ้นส่วนเนี่ย mindset อาจจะไม่ตรง อาจจะจูนไม่ได้ก็ได้ หรือว่าพื้นฐานทางธุรกิจไม่มีอาจจะทำงานด้วยกันยาก มันอาจจะทำให้มีปัญหาภายหลัง จริงๆ เพื่อนผมค่อนข้างรู้จักกันมานานอ่ะเขาก็บอกเขาเชื่อเออเขาเชื่อมือผมเขาเชื่อมุมมองผมก็เลยมันก็เลยง่าย ไม่เหมือนตรงที่ว่าหนึ่งเลยเป็นซอง มันยี่ห้ออื่นมันไม่มีเป็นซองมันเป็นถังใหญ่ๆเนาะถังใหญ่ๆปุ๊บมันจะทำให้การซื้อครั้งหนึ่งอ่ะต้องลงเงิน สองพัน สามพัน เพื่อซื้อหนึ่งถังของผมแยกขายเป็นกล่องละสิบหกซองเก้าร้อยบาท ต่อหน่วยอ่านี่แหละต่อต่อกล่องต่อแพ็ค มันก็เลยใช้เงินน้อยลง อืม แล้วก็ในหนึ่งซองเนี่ยมันจะรวมอาหารเสริมประมาณห้าชนิด มันไม่ได้มีแค่เวย์โปรตีนเหมือนยี่ห้ออื่น มันจะมีอาหารเสริมอย่างอื่นที่แบบเหมาะสมกับการสร้างกล้ามการออกกำลังกายอย่างเงี้ยปนๆกันรวมกัน ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ product เริ่มแรกเลย basic ก็เปิดเพจ Facebook ก่อน คือทำ content marketing ก่อนเลยสตาร์ทจากคอนเทนต์ลากคนเข้ามาในเพจก่อน เป็นเพจฟิตเนส เอาคอนเทนต์ดีๆ เสิร์ฟให้เขาอะไรเงี้ย ให้คนมากองกันก่อนสินค้าออกประมาณสองเดือนอะช่วงนั้นจ่ายอย่างเดียวเลย ไม่มีรายรับเลย จ่ายหลักแสนเลย เพื่อให้คนเข้ามาแล้วก็พอสินค้าออกมาปุ๊บมันขายได้เลย มันก็ขายได้เลย คือเดือนแรกไม่เยอะ เดือนแรกหกหลักเอง ไม่เยอะแต่ว่ามันไม่มีช่วงที่แบบ blank อะเออ มาถึงก็ขายได้เลย จัดงานเปิดตัว อ่า วันแรกจัดที่เอสพลานาดรัชดา มีคนจากในเพจตามไปซื้อที่งาน เออ อันนี้ผมก็โห วันนั้นปลื้มมาก <laughs> มันถือว่า success นะ ผมส่วนตัวผมถือว่า success รู้จักแล้ว ผมเรียนเรียนกับอาจารย์วีก่อนน่าจะทำธุรกิจประมาณเกือบปีได้มั้ง คือจำได้ตอนนั้นไปเรียนก็ปรึกษาคุณวีหลายเรื่อง ตอนนั้นขายเสื้ออยู่ ขายเสื้อรับสกรีนเสื้อ ขายเสื้อยืดอะไรเงี้ย ออกแบบลายเสื้อ ก็ไปเรียนกับอาจารย์วี แล้วก็ปรึกษาหลาย ๆ อย่าง อาจารย์วีพูดมาคำหนึ่งแบบ คอนเทนต์คุณเซ็กซี่พอหรือยัง เนี่ยผมจำได้เลยประโยคนี้คือแบบ ผมเอามาคิดต่อนะ ผมเอามาคิดต่อว่าคำนี้มันคืออะไร อันนี้ที่ผมเข้าใจเองอะผมก็เลยพยายามทำคอนเทนต์ให้มันเซ็กซี่สำหรับกลุ่มเป้าหมาย ก็คือน่าสนใจสำหรับกลุ่มเป้าหมายอะกลุ่มเป้าหมายชอบ กลุ่มเป้าหมายอ่านอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็มาสตาร์ทที่คอนเทนต์ก่อน เอา marketing นำ เอา content marketing นำในตอนแรก ตอนนั้นไม่ค่อยเข้าใจหรอกอะไรว่าคอนเทนต์เซ็กซี่ เอารูปผู้หญิงลงเหรอ <laughs> อุ้ยมันมีอันนึงสองแสนห้าหมื่นแชร์ อันนั้นแหละน่า
สองแสนแชร์
สองแสนห้าหมื่นแชร์
สองแสนห้าหมื่นแชร์
ใช่ใช่ใช่ อันนั้นน่าจะเซ็กซี่พอแล้วมั้ง <laughs> มันเยอะมากแล้ว คนเห็นประมาณเกือบยี่สิบล้านอ่ะ อ่า มันเป็นท่าออกกำลังกายบริหารกล้ามท้อง เป็นวิดีโอเป็นตัว ทรี ดี เลย อันนี้ก็ประยุกต์ใช้ความรู้เดิมที่มีตอนทำงานมาทำคอนเทนต์ ก็คือแทนที่เราจะเล่าเป็นภาพนิ่ง ซึ่งมันขยับไม่ได้ มันต้องไปจินตนาการเอง เราเล่าเป็นวิดีโอเลย คนดูไม่ต้องจินตนาการเองดูแล้วเข้าใจเลยว่ามันขยับยังไง มันชื่อท่าอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นแหล่งรวมท่าบริหารกล้ามท้องที่เยอะที่สุดแล้วล่ะ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ท่าในคอนเทนต์เดียวนะ Key Success ของคอนเทนต์นี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจง่ายและความ mass ของคอนเทนต์มากกว่า คือคอนเทนต์กลุ่มฟิตเนสเนี่ย หลาย ๆ เพจจะชอบลงลึกเรื่อง anatomy เรื่องกายวิภาค เรื่องวิทยาศาสตร์ มันไม่ mass กลุ่มที่อ่าน อันที่ลงลึกก็จะเป็นกลุ่มเทรนเนอร์ กลุ่มนักโภชนาการ หรือว่ากลุ่มนักเพาะกายอะไรเงี้ย ซึ่งจำนวนคนมันน้อยในกลุ่มนั้น มันจะทำให้ไม่ success ในแง่ของของการทำ content marketing
อืมอืม
อืม ผมก็เลยปรับให้มัน mass มันก็เลยแชร์กระจุย ต่างชาติ คือมีเพจ เพจนักเพาะกายต่างประเทศอะไม่แชร์ด้วยนะ โหลดไปแล้วไปลง <laughs> นิสัยไม่ดี หลายเพจมาก เพจคนไทยก็มีแบบเนี้ย โหลดไปแล้วไปลง โอเค ช่างเขาไม่เป็นไร มีโลโก้ผมแปะอยู่ ไม่ถือโทษโกรธกัน ก็ถือว่าเป็นการลงทุนในเชิงการตลาดอะทำธุรกิจเนี่ยอันนี้ mindset ผมนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า ผมจะเอา marketing นำก่อนเลย เออ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตาม สตาร์ทที่ marketing ก่อน แล้ว Product ค่อยมาทีหลัง ผมมองว่า marketing สำคัญกว่า Product Product ห่วย marketing ดี สินค้าขายได้ Product ดี marketing ห่วยเนี่ยตายทันที แต่ถ้า Product ดี marketing ดี โห รวย เฉยๆ คือเข้าใจ คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการจะทำอยู่แล้ว คือกำไรอ่ะ เดี๋ยวว่ากันหลังจากนั้นเราต้องลงทุนก่อน
อืม
เออ ถ้าไม่กล้าลงทุนกำไรก็ไม่มา คือทำธุรกิจมัน มันมีหลายอย่างหลายส่วนหลายด้าน มันไม่ใช่ว่าลงปุ๊บยอดจะมาเลย
อืม
เออ มันต้องมีการวางแผนในเชิงการตลาดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สาม เราจะลงทุนเท่าไหร่ ระยะเวลาแค่ไหนกว่าที่รายได้จะ return กลับมาวันไหนอะไรเงี้ย อืม
ก็คือไม่รู้สึกตกใจอะไรเพราะว่า
ไม่ครับ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำ <laughs> ใช่
ปกติ อ๋อสองเดือนก็โอเค
โอเค โอเค เงิน เงินทุนยังไม่หมด
<laughs>
ยังอยู่ได้ ยังอยู่ได้
แต่ตกใจมากกว่าตรงที่เดือนที่สามขายได้เลย
เออ อันนั้น อันนั้น อันนั้นก็ค่อนข้างตกใจนะ ไม่คิดว่า เอ้ย ผมอาจจะขายได้เลย แล้วก็ยอดขายเดือนนึงเนี่ย เดือนนั้นก็หลักแสนเลยอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เป็นเดือนแรก ตอนแรกคิดว่า เออ แม่ง สองสามหมื่นก็พอแล้ว สำหรับเดือนแรกอะไรเงี้ย
ตั้งแต่นั้นมาก็ขายได้ตลอด
ขายได้ตลอด
อืม
มีวันเดียวมั้งที่ขายไม่ได้เลย ไม่รู้ตอนนั้นติดปัญหาอะไรสักอย่าง แต่ว่าหลังจากนอกนั้นก็ขายได้หมด ขายได้ตลอด
อืม
แล้วก็ยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจก็โตขึ้นเรื่อยๆ ก็ปีแรกปิดที่แปดหลัก ก็ถือว่าโตขึ้นมาสิบ สิบกว่าเท่าจากเงินลงทุน ผมให้คำนิยามว่าคือโรงเรียนสอนธุรกิจสำหรับสำหรับคนที่อยากเริ่มธุรกิจที่ที่เจ๋งโรงเรียนหนึ่งอะสิ่งที่ผมได้เลยคือ mindset จากการตามอ่าน Facebook คุณวีหลายๆอัน มีประโยชน์มากนะ บางทีคุณอาจารย์วีเขียนสั้นๆสองประโยค แต่แบบเฮ้ยอ่านแล้วแบบฉุกคิดมากอะประโยคนึงที่ผมจำได้ อาจารย์วีบอกว่าเราขายสินค้าให้กับลูกค้าไม่ได้ขายให้กับนักวิจารณ์ เฮ้ยโอ้โหคมแบบเออจริงๆว่ะใครที่มันวิจารณ์เราแต่ไม่ซื้อปล่อยผ่านช่างมันช่างมัน เราก็ขายให้ลูกค้าเราตามปกติเอ่อจริงๆมีคำถามหนึ่งที่มันโอเคคือผมถามอาจารย์วีว่าทำยังไงให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเออจริงๆตอนนั้นจริงๆมันเป็นคำตอบที่เบสิกอะแต่ตัวเองนึกไม่ถึงไงอาจารย์วีบอกว่าก็ก็เพิ่ม product ดิเออหลังจากนั้นผมเพิ่ม product ยอดแม่งมาจริงคือมันต้องเพิ่ม revenue per head อะคือกลุ่มด้วยความที่เป็นตลาดที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนิดนึงกลุ่มมันไม่ได้กว้างมากเหมือนพวกชาเขียวอะไรเงี้ยเราต้องเพิ่ม revenue per head คือเอาสินค้าอื่นๆในกลุ่มฟิตเนสมาขายคนเดิมเอาดัมเบลมาขายเอาถุงมือฟิตเนสมาขายอะไรเงี้ยก็ผมก็ทำตามเรื่อยมา Product ก็เพิ่มรายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆธุรกิจก็โตขึ้นอืม
อืม
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มในกรณีที่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือน อย่าออกมาทำธุรกิจเพราะความรู้สึกที่ว่าเบื่องานประจำ อันนั้นไม่สนับสนุนอย่างแรง เพราะว่า คุณออกมาโอกาสเจ๊งคุณจะสูง แต่แนะนำให้ออกมาทำธุรกิจเพราะมองเห็นโอกาส นะครับ เห็นว่าสินค้าที่เราอยากทำหรือบริการที่เราอยากทำเนี่ยมีความเป็นไปได้ในเชิงการตลาดขายได้แน่นอน อย่างเงี้ยค่อยออกนะครับ ถ้าเบื่องานก็แค่ทำงานแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่านะครับ เล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากสตาร์ทธุรกิจด้วยตัวเองเนาะ อย่างแรกเลยที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ชัวร์ๆก็คือ inspire เรื่องของ mindset เรื่องของกำลังใจ เพราะทุกคน เจ็ด คนในเล่มนี้ ไม่มีใครเริ่มธุรกิจด้วยความสบายแบบลอยลำมาแน่นอน ทุกคนกัดฟันสู้ สู้จากศูนย์จากหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นแม่แบบในการสตาร์ทธุรกิจจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับสองที่จะได้ก็คือ trick เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แทรกไว้ในเนื้อหาของแต่ละท่านนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับผมยังไงก็ฝากหนังสือ The Self-Made เล่มนี้ไว้ด้วยนะครับผมซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำ ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ